สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับคุณผู้ฟังครับกลับมาคุยกันต่อนะครับช่วงที่สามของสนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งหมายช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับก็กำลังก้าวเข้าสู่บรรยากาศการเดินทางกันนะฮะ
ครับ
อ่าแต่ว่าทุกปีที่เป็นข่าวเกี่ยวเนื่องกับเทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลหยุดยาวก็คือเรื่องของสถิติของอุบัติเหตุ
อ่า ครับ
ทางถนนเนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญคือมันก็มีเหตุผลหลักมาจากเรื่องของเมาแล้วขับไปรถอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็ไม่ได้ลดลงไปนะ
อืม ครับ
เราก็มานั่งลุ้นว่าโอ้โหแต่ละปีแต่ละปีตัวเลขมันจะทำลายสถิติหรือไม่แม้ว่าเราจะมีแคมเปญอะไรนะฮะ ตายเท่ากับศูนย์มันมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะเมื่อวานนี้เขาก็มีการประชุมการหลายหน่วยงานนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยธรแล้วก็มีทางตำรวจมีทาง
อ่าตายเป็นศูนย์อ่า ครับ
กรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมร่วมกันแถลงข่าวก็ เหมือนทุกปีก็จะมีการประชุมลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ
คือตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนะติดอันดับสองนะของโลก
ใช่ฮะ
เรื่อง การเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุการเสียชีวิตอ่า
นะฮะ
ครับ
มีมาตรการใหม่อันหนึ่งคุณณัฐวุฒิครับ ปกติแล้วเนี่ยคนที่ถูกจับเมาแล้วขับเนี่ยนะครับโดนเป่าแล้วก็แอลกอฮอล์เกินเนี่ยเขาก็จะเอาไปบำเพ็ญประโยชน์ใช่ไหม
อ่า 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 ครับ
ไปทาสีวัดไป
อืม
อะไรที่โรงเรียนไปช่วยคนป่วยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปปรากฏว่ามาทางหน่วยงานที่รับผิดชอบบอกไม่เข็ดหลาบอ่ะ
ครับ มันรู้สึกว่ายังยังไม่ตรงจุดใช่ไหมฮะ
เออคือไม่เข็ดหลาบคือไอ้สถิติพวกนี้มันก็ไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่
ครับ
คนก็บอกก็ไม่เป็นไรนี่ไปทาสีโรงเรียนเออเหมือนตอนเป็นฉันเป็นนักศึกษาไปออกค่ายอะไรทำนองนี้
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
เขาเลยคิดมาตรการใหม่นะฮะ
อ่า
ต่อไปนี้เนี่ยนะครับก็หนึ่งในมาตรการใหม่ที่คิดก็คือว่าก็ยังมาเป็นประโยชน์อยู่เหมือนเดิม นะฮะส่วนที่ศาลจะตัดสินจำคุกอะไรนั่นอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าถ้าหากว่าต้องไปบำเพ็ญประโยชน์เนี่ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
คุณจะมีสิทธิ์ได้ไปบำเพ็ญประโยชน์อีกที่หนึ่งคือห้องดับจิตโรงพยาบาล
อืมอันมาตรการใหม่ล่าสุดเป็นว่าไงนะ
เอ่อห้องดับจิตนี่คือห้องที่มี
ห้องที่เก็บศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะที่เขาเขาแช่ห้องเย็นไว้ช่องเย็นไว้เนี่ยแหละ
อ๋อโอ้โห คือคือคนที่ขวัญอ่อนนี่ก็อาจจะสะดุ้งกระเทือนนิดนึงนะ
เอาเอาขวัญแข็งก็เข้าไปในห้องแบบนั้นนะ <laughs> ไม่คุ้นเคยเนี่ยมันก็นะฮะยิ่งกลางคืนนี่แหละเออ
อืม อ่าแต่ว่าไม่ไม่ใช่แค่ห้องดับจิตนะครับอันนี้คือเป็นหนึ่งในจุดที่เขาคิดขึ้นมานะอาจจะมีห้อง
นะ อ่า ครับ
ไอ ซี ยู อะไรต่างๆซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าศาลจะพิจารณาว่าอย่างไรบ้างนะครับแต่ก็มีมาตรการคือก็เป็นความพยายามของหน่วยงานที่รับผิดชอบจะหาทางลดสถิติพวกนี้คือเขาไม่ได้อยากจะทำโทษคุณหรอกแต่ว่าเขาอยากจะให้มันลดลดลงกลัวๆกันบ้างนะอะไรแบบนี้
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ ให้ไปดูเห็นเนี่ยว่าผู้เสียชีวิตอาจจากอุบัติเหตุความประมาทอะไรต่างๆได้รับบาดเจ็บเนี่ยแล้วแล้วมันเป็นยังไงนะจะได้มีการกระตุ้นกันด้วยนะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้ที่เราจะไป พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่
โอ้นี่
ในขณะที่กรรมการรัฐธรรมนูญเองก็บอกว่าเรื่องการปฏิรูปให้ความสำคัญนอกจากกระบวนการยุติธรรมแล้วก็คือเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะฮะนะตอนนี้
เออ ก็เป็นประเด็นนะฮะอ้าวเรื่องรัฐธรรมนูญเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะแต่พูดถึงเรื่องการศึกษานี่พูดกันทีไรนี่ก็มักจะบ่นไปลงที่การศึกษาแม้การศึกษาบ้านเรามันไม่มีคุณภาพต้อง
ครับ อ่า
เอ่อปฏิรูปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะครับ
อ่า
จะก้าวไกลไปสู่สากล
อืม
อ่านะครับทำอย่างไรให้มีการศึกษาที่เป็นมาตรฐานการศึกษาระดับสากลหรือว่า Worldclass University ได้นะครับเพราะวันก่อนอาจารย์สมบัติก็มาคุยกับผมในรายการนี้ว่าจะต้องมีการปฏิรูปการอุดมศึกษากันใหญ่ทำยังไงกันบ้างนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
เดี๋ยวไปฟังอีกหนึ่งมุมมองนะครับจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกนกการแก้วนุชผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนานาชาตินะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์กนกการครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์ครับคำว่ามาตรฐานการศึกษาเนี่ยมันมีระดับสากลหรือระดับ ไม่สากลด้วยเหรอฮะมันมันแตกต่างกันอย่างไรเป็นยังไงครับอาจารย์
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย พอเราพูดถึงเรื่องมาตรฐานเนี่ยนะคะ มันก็ต้องแน่นอนมันต้องผ่านการประเมิน มีการตรวจสอบควบคุมคุณภาพใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคำถามคือ
ฮะ
เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้เราได้รับการ recognize หรือว่า acknowledge จากกลุ่มองค์กรสากล
อืม
นะคะหรือว่ากลุ่มหน่วยงานนะคะ ที่มีชื่อเสียงที่มีคุณภาพเนี่ย ให้ก้าวไกลไปกว่าไปกว่าในระดับ ประเทศหรือว่าในระดับภูมิภาคเนี่ยก็คือว่าเออเราจะต้องผลักดันขับเคลื่อนให้ให้เกิดชื่อเสียงนะคะ แล้วก็การเป็นที่ยอมรับในระดับสากลแล้วก็ในระดับต่างประเทศนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
ฮะ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนอื่นก่อนที่จะมาพูดกันถึงเรื่องของการ
อ่า
ก้าวเข้าสู่ Worldclass University เนี่ยอยากอยากจะขออนุญาตอธิบายสั้นๆ แล้วก็อธิบายให้เห็นภาพรวมของนิด้านิดนึงนะคะ
ครับ
ว่าว่าตอนนี้ตอนนี้เราเป็นเป็นอะไรเป็นใครอยู่ แล้วก็เรามี ขั้นตอนหรือว่ากระบวนการยังไงในการขับเคลื่อนไปสู่คุณภาพของของสากลหรือว่า Worldclass University นะคะ
ครับ
พอมีพอจะมีเวลาสักนิดนะคะ
อ่าได้ครับเอาเลยครับ
อ่าได้ครับเชิญครับ
<laughs> ค่ะก็ก่อนอื่นอย่างที่ทราบมานะคะว่านิด้าเนี่ยก็เป็นสถาบันการศึกษาของรัฐแห่งหนึ่งในประเทศที่ที่เราเปิดสอนเฉพาะระดับบัณฑิตศึกษา
ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งวันที่หนึ่งเมษายนนี้เองเราได้ครบรอบห้าสิบปี และพูดได้เลยค่ะว่า นิด้าเนี่ยเรามีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากมหาวิทยาลัย ทั่วไปในประเทศนั่นคือว่าความโดดเด่นอย่างหนึ่งของเราเนี่ยคือ การบริหารงานในทุกๆมิติเราให้ความสำคัญอย่างมากเลยค่ะในการพัฒนาสถาบันให้ก้าว ตามวิสัยทัศน์ที่ตั้งเอาไว้นั่นคือการที่เราพยายามที่จะเป็นสถาบันชั้นนำแห่งชาติ แล้วก็เราพยายามที่จะสร้างผู้นำและองค์ความรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงในระดับสากลและตรงนี้แหละค่ะ มันถึงเป็นโจทย์ที่เราจะต้องตีให้แตก
อ่า
เนื่องจากว่าพอคำว่าระดับสากลมันเข้ามาปุ๊บมันก็กลับมาดูเป้าหมายของเราเป้าหมายหลักเมื่อกี้ที่ที่เกริ่นเอาไว้นะคะที่ที่ที่เล่าให้ฟังเอาไว้ก็คือว่านิด้าเราเนี่ยสอนในเฉพาะระดับ
ครับ
graduate level ดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่มีการได้รับการจัดอันดับ ranking เหมือนมหาวิทยาลัยอื่นๆดังนั้นเนี่ยคนมหาวิทยาลัยต่างประเทศหรือว่าแม้แม้กระทั่งในประเทศไทยนี่แหละค่ะก็จะเอ๊ะเช็คดูนิด้าเอ๊ะอยู่ติด rank ไหนตอนนี้เราก็จะเจอประเด็นที่ว่าเออมันมันไม่ได้อยู่ใน
อ่า
rank เนาะไม่ไม่ได้อยู่ใน
ครับ
หมายถึงว่าเวลาเขาจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ยเราก็จะไม่มีชื่อนี้ได้อยู่ใน
rank เหมือน อ่าใช่
อืม
อันดับต่างๆ
ใช่ถูกต้อง
อ่า
อ๋อ
อ่า
ถูกต้องแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีคุณภาพเนอะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่
ครับ อืม
ที่อ่าที่สอนอ่าที่เขาใช้ที่เขาสอนระดับปริญญาตรีอย่างเงี้ยนะคะ
ที่เขาใช้
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยพอเราไม่มีรากฐานปริญญาตรี คนบางกลุ่มที่เป็นโดยเฉพาะคนที่กลุ่มอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยหรือว่าวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อเรานัก ดังนั้นโจทย์ของเราที่ที่สำคัญเลยที่ที่เราจะต้องตีให้แตกก็คือว่าเราทำยังไงดีให้คนรู้จักเรา
ฮะ
แต่ว่าไม่ใช่เพียงแค่รู้จักแค่ชื่อนิด้าแต่เราจะต้องทำให้พวกเขาเนี่ยรับรู้แล้วก็ยอมรับให้ได้ถึงคุณภาพของระบบการศึกษาที่เรามี
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นเป้าหมายหลักเลยค่ะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นนี่แหละ ที่เราพยายามที่จะก้าวเข้าสู่การเป็น Worldclass University เพื่อให้ได้รับการยอมรับ
อืม
จากจากทั้งในประเทศแล้วก็ระดับสากลหรือว่าต่างประเทศนั่นเอง
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยทำอย่างไรล่ะในเมื่อโจทย์คือไม่มีไม่มีการอันดับจัดอันดับ ranking ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังถึงคอนเซ็ปต์ของ Worldclass University ที่ที่ทางนิด้าทางเราเนี่ยได้ได้กำหนดแล้วก็นิยามเอาไว้ก่อนนะคะ
ฮะ
ครับ
ก็คือว่า เอ่อจะทำอย่างไรให้ได้รับการยอมรับและก็ recognize
อือฮึ
ในจากระดับสากลหรือว่าจากมุมมองของต่างชาติหรือว่าองค์กรที่มีที่มี
ครับ
ฮะ
คุณภาพเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
แน่นอนการศึกษาต้องโดดเด่นนะคะแต่สิ่งแต่ว่ามันไม่ใช่แค่การสอนหรือว่าการการเรียนอย่างเดียวที่ต้องโดดเด่นมันต้องโดดเด่นในทุกๆเรื่องที่สำคัญเลยที่นิด้าให้ความสำคัญแล้วก็ขับเคลื่อนอยู่ก็คือในเรื่องของการ
อือฮึ
ทำงานวิจัยนะคะคณาจารย์เนี่ยอาจารย์ต่างๆเนี่ยไม่ใช่เน้นแค่การสอน แต่ว่าต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการทำวิจัยเพื่อให้เกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็เผยแพร่ในระดับนานาชาติที่ที่ทำให้คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้ อาจารย์สมบัติคำรณธัญวงศ์นะคะ ท่านเคยกล่าวไว้ครั้งหนึ่งประทับใจมากเลย ท่านบอกว่า อาจารย์เก่ง อาจารย์สอนเก่งก็คือเก่งแต่ในคลาสรูมเก่งแต่ในห้องเรียน
ฮะ
นะ อาจารย์ที่บริหารเก่งนะคะ ก็คือเก่งเฉพาะในสถาบันหรืออาจจะระดับประเทศ
ครับ
แต่อาจารย์ที่ทำวิจัยเก่งเนี่ยมันเก่งไปถึงทั่วโลกเลยสามารถชื่อเสียงเนี่ยไปถึงทั่วโลกนี่คือคำที่อาจารย์สมบัติเคยเคยกล่าวเอาไว้
อืม
อือฮึ
ซึ่งท่านเนี่ยได้ผลักดัน การศึกษาของนิด้าหรือว่าการเรียนการสอนหรือว่าเรื่องเรื่องคุณภาพการศึกษาในด้านในด้านวิจัยเนี่ยชัดเจนแล้วก็แล้วก็แล้วก็เข้มแข็งมากนะคะ
อือฮึ
มากไปกว่านั้นมากกว่าเรื่องของการทำวิจัย คือเอ่อเรื่องของระบบการเรียนการสอนเนี่ยเราเราไม่ใช่จะเป็นเอ่อ อาจารย์จะเป็นเขาเรียกว่า center อย่างเดียว แต่ว่าเราปรับให้การเรียนการสอนคือให้นักศึกษาเนี่ยเป็นเป็น
อือฮึ
center นะเป็นเป็นเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้นั่นคือว่าฝึกให้นักศึกษาได้มีโอกาสได้คิดวิเคราะห์ แล้วก็มี interaction นะระหว่างในกระบวนการเรียนรู้
ครับ
ร่วมกันนะดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการเกิดการท่องจำหรืออะไรก็ตาม มันจะมันจะเป็นการสร้าง
ฮะ
skill สร้างทักษะให้นักศึกษาคิดเป็น
อ่า
นะคะอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็กล้าแสดงออกกล้าไป present กล้าไปนำเสนอผลงานใน conference ในระดับนานาชาติเนี่ยเราก็ผลักดันในเรื่องตรงนี้นะคะ
อือฮึ
ฮะ
มากไปกว่านั้นยังมีเรื่องของ facilities ต่างๆ ที่ที่ควรจะให้ความสำคัญนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ฐานข้อมูล database หรือหรือที่การเข้าถึงข้อมูลได้เข้าถึงข้อมูลงานวิจัยเนี่ยมันมันก็ต้องมีความสำคัญสำคัญแล้วก็แล้วก็ให้ความสำคัญตรงตรงนี้นะ
ครับ
ฮะ
คะ
ฮะ
ครับ
ซึ่ง facility ต่างๆ ตรงนี้มันต้องเอื้อให้ทั้งนักศึกษาคณาจารย์และรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
อือฮึ
อีกอย่างหนึ่งอีกอีกกระบวนการอีกขั้นตอนหนึ่งที่นิด้าเราทำเนี่ย คือเราเอ่อให้ความสำคัญในเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมอันนี้สำคัญมากเลยส่งเสริมให้ทุกคนได้รับโอกาสแล้วก็เอ่อมีมีมีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะดังนั้นเนี่ยอืม
ครับ
ไอ้ขั้นตอนกระบวนการต่างๆเหล่านี้เราเชื่อมั่นว่ามันจะสามารถผลักดันนะ
อืม
ให้เราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่การยอมรับของระดับนานาชาติหรือระดับสากลได้
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งอีกอันนึงอีกประเด็นนึงที่ที่ทางนิด้าทุกคนเนี่ยเอ่อ เชื่อเป็นอย่างนั้นก็คือว่าเราเนี่ยพยายามที่จะไม่ออกมาพูดว่าเราเป็นคนเก่งหรือว่ามีความสามารถหรือมีศักยภาพอะไร
อืม
มันมันไม่ มันไม่ใช่เวที่เราจะต้องเอ่อออกมานั่งพูดบอกตัวเองบอกคนอื่นให้เขายอมรับแต่นะสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นคนอื่นจะรับรู้ก็ต่อเมื่ออ
ฮะ
อืม
คุณคุณเอ่อชื่อเสียงคุณภาพต่างๆเนี่ยมันจะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อคนอื่นมองเราใช่
อืม เอ๊ะ ครับ อาจารย์ครับ
ครับ
ไอไอไอการไปสู่ไอ Worldclass University หรือมาตรฐานการศึกษาระดับสากลที่อาจารย์ว่ามาเอาละนิด้าก็มีทิศทางที่จะไปแบบนี้แบบนี้ทีนี้เราทำแล้วมีอนุนมีงานวิจัยอะไรออกมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการรับรองอะไรจากสถาบันหน่วยงานอะไรไหมเหมือนอย่างไอ้พวกองค์กรธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมเขาก็จะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ เอส โอ เก้าพันแสนแปดอะไรของเขาเนี่ยนะมหาลัยจะต้องมีไหมถึงจะจะได้รับการยอมรับว่าเป็นมหาวิทยาลัยระดับสากลอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้องเลยค่ะอันนี้คือประเด็นถัดมาที่กำลังที่กำลังจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้นิด้าเนี่ยให้ความสำคัญมากเลยแล้วก็ผลักดันในเรื่องของการเข้าสู่การรับรองมาตรฐานคุณภาพ
ฮะ
ของการศึกษาซึ่งสิ่งที่เราทำนะคะก็คือว่าเราเน้นเนี่ยให้ หลักสูตรทุกๆหลักสูตรทุกคณะเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการนะคะรับรองมาตรฐานในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นคณะบริหารธุรกิจซึ่งซึ่งตอนนี้ได้รับการรับรองเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วของ
ครับ
เอ เอ กับจาก เอ เอ ซี เอส บี นะคะ
อ่าฮะ
อ่า
ซึ่งเป็นเออซึ่งเป็นองค์กรที่เขาวัดมาตรฐานคุณภาพในเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของ business หรือว่าการบริหารจัดการธุรกิจเนี้ยค่ะซึ่งจะมีอยู่น้อยมากในในโลกนะคะที่มหาวิทยาลัยที่ที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานนี้นะคะ
ครับ
รวมถึงตอนนี้ขณะนี้ คณะบริหารธุรกิจเนี่ยก็กำลังก้าวเข้าสู่กระบวนการรับรองคุณภาพของ อี ควิส อีกตัวหนึ่งซึ่งอ่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่เราทำหรือแม้กระทั่งคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ
อืม อ่าฮะ
ก็ได้เป็นได้รับการเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วของกับ นาสตานะคะรวมถึงคณะน้องใหม่ของเราคณะการจัดการการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้กำลังขับเคลื่อนกันอยู่เข้าสู่กระบวนการรับรองคุณภาพการศึกษาของของในในด้านของศาสตร์การท่องเที่ยวการจัดการการท่องเที่ยวของยู
ครับ
เอ็น ดับเบิลยู ที โอที่เราอาจจะ
ฮะ
อ่าฮะ
รู้จักกันอ่าในใน
ฮะ
อ่า
ในชื่อของ เท็ด ควอ นะคะตอนนี้เนี่ย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยทุกๆหลักสูตรทุกๆคณะในในสถาบันเนี่ย ได้รับการขับเคลื่อนนะแล้วก็ผลักดันให้ให้ก้าวไปสู่ตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะสามารถไปอยู่ในจุดนั้นที่บอกว่า
อ่าฮะ
ต่างชาติองค์กรต่างชาติเขายอมรับในคุณภาพในมาตรฐานการเรียนการสอนแล้วก็สิ่งที่เรามี
อืม อ่าฮะ
ที่จะเสนอให้ไม่ใช่แค่กับ นักศึกษาคนไทยเท่านั้นแต่คุณภาพเนี้ยมันสามารถที่จะเป็น
ครับ
ไปรองรับแล้วก็ไปไปเอื้อให้กับนักศึกษาต่างชาติหรือคณาจารย์ต่างชาติเนี่ยได้เข้ามาใช้บริการว่าได้ได้เข้ามาเรียนรู้ร่วมกัน
อืม อ่า ครับ
ด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่ที่เราผลักดันเป็นอย่างมากเลยในช่วงนี้
ครับ
ครับ
นะคะ
ครับอาจารย์ครับการที่จะเป็น Worldclass University ของของนิด้าเนี่ยเราเราตั้งจุดเด่นของเราไว้ที่อย่างไรเพราะเวลาเรานึกถึงมหาวิทยาลัยระดับโลกเนี่ยบางทีเราก็จะดูว่าถ้าด้านกฎหมายต้องมหาวิทยาลัยนี้ถ้าด้านเศรษฐกิจต้องมหาวิทยาลัยนี้ถ้านึกถึงนิด้าจะนึกถึงอะไรฮะ
ค่ะ ถ้านึกถึงนิด้านะคะสองสิ่งนะคะสองสิ่งที่อยากให้นึกถึง สิ่งแรกนั่นคืองานวิจัยที่โดดเด่นนะคะอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นงานวิจัยที่โดดเด่นคือคณาจารย์ทุกคนร่วมทำงานวิจัยแล้วก็อยู่ในฐานข้อมูลหรือว่าส่งไปให้มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติคือมันจะไปติดอยู่ในฐานข้อมูลฐานงานวิจัยที่ที่เป็นวารสารในระดับนานาชาติที่มีชื่อเสียงนะคะตอนนี้มันก็จะมีแรงของเขาอยู่ซึ่งตรงนี้เราขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันและไม่ใช่แค่คณาจารย์
ครับ อืม ครับ
นะคะที่ที่ทำงานวิจัยแต่ว่าเรายังขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันนักศึกษาของเราเนี่ยให้เออตีพิมพ์ด้วยนะทำงานวิจัยด้วยนะอย่างเงี้ยอันนี้อันแรกจุดแรกและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยที่ที่ที่เราพยายามที่จะ เอ่อ เอ่อมุ่งเน้นนะแล้วก็เอ่อขับเคลื่อนควบคู่ไปกับการก้าวเข้าสู่การเป็น
ครับ
Worldclass University เนี่ยคือการที่เรานำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะมามาเป็นรากฐานหลักของการดำเนินงานในทุกๆมิติในสถาบันนะคะซึ่งนอกจากในเรื่องของการพัฒนาและก็สร้างคุณภาพแล้วเนี่ยเรายังให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งจากภายในนะคะแล้วก็ให้ความ
อืม อ่า
สำคัญในเรื่องของคุณธรรมและก็จริยธรรมด้วยตรงนี้เราเราให้ความสำคัญมากดังนั้นเนี่ย
ครับ
foundation หรือว่า รากฐานหลักนะก่อนที่จะไปถึง Worldclass University ได้หรือก่อนที่จะก้าวเข้าสู่สากลหรืออะไรก็ตามได้เนี่ย รากฐานที่สำคัญคือจากภายในจากข้างใน
อืม
อืมอืมอืม
ครับ
อืม
ฮะ
อืมอืมนะฮะ
สุดท้ายครับอาจารย์ครับถ้ามอง
ค่ะ
มองภาพรวมเอาละนิด้านี่เราเห็นภาพแล้วว่าทิศทางที่จะไปยุทธศาสตร์แล้วก็กระบวนการที่จะไปสู่ Worldclass University อาจารย์ก็เล่ามาแล้ว
ครับ
นี่ภาพรวมของการศึกษาไทยเนี่ยรวมๆแล้วเรามีความพร้อมแค่ไหนในการไปสู่การศึกษาในระดับสากลครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ความพร้อมของการศึกษาไทยพร้อมได้ทุกเมื่อเมื่อทุกคนตั้งใจที่อยากจะพร้อมนั่นหมายความว่า เราต้องเลิกที่จะไปมองก่อนว่าคนนั้นต้องทำอย่างนั้นคนนี้ต้องทำอย่างนี้
ฮะ
แล้วหันกลับมามองที่ตัวเราถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้เมื่อไหร่ถ้าทุกคนเริ่มที่จะมี mindset แบบนี้เมื่อไหร่เชื่อมั่นค่ะว่าการศึกษาไทยไปได้ไกลแน่นอน
อืม
ฮะ
อ่าครับเริ่มจากภายในนะออกสู่ภายนอกเลยนะครับ
ค่ะถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อ่าครับชัดเจนครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ กนกการแก้วนุชนะครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนานาชาติของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับ
อ่ะครับ
และก็เรื่องราวของการศึกษานะครับ
สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง